ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสูง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนชาติตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บทต้องไว้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ ทำการกระจายเสียงจากนครซานฟรานซิสโก มลรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้จะชวนคิดชวนคุยในประเด็น ซึ่งผมได้เคยนำเสนอที่ Facebook นะครับแล้วก็มีพี่น้องได้แสดงความเห็นค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวแต่ก็จะมีพี่น้องที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่ามีความ เห็นอกเห็นใจกับทางนปช.แล้วก็ทางเพื่อไทยหรือเป็นคนของทางเพื่อไทยหรือคนที่สนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณแล้วก็นปช.อย่างชนิดที่เรียกว่าก็ นะครับลึกซึ้งนะครับก็จะไม่เข้าใจในคำถามอย่างนี้ก็จะมาบอกว่าอุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่เวลาสำคัญนะไม่รู้บ้างเลยหรือว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะเอามือไม่พายเอาเท้ามาราน้ำหรือว่าจะเป็นการ นะทำให้คนทำเขาเสียกำลังใจหรือว่าชักใบให้เรือเสียว่ากันไปโน่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคนเสื้อแดงนี่ต้องยกระดับนะ เรื่องของความคิดความอ่านขึ้นมาสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราเรียกร้องหาประชาธิปไตยนั้นประชาธิปไตยคือการที่ประชาชนมีอำนาจตรวจสอบคนที่มาอ้างอำนาจอ้างความชอบธรรม อ้างการเป็นผู้รับใช้ประชาชนอ้างเพื่อจะดึง วิถีการต่อสู้เข้าไปสู่แนวทางประชาธิปไตย นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องกล้าที่จะสอบถามกล้าวิพากษ์วิจารณ์และที่สำคัญที่สุดนั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นนั้น เป็นหัวใจพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยการวิพากษ์วิจารณ์ผู้คนที่อยู่ศูนย์กลางการอำนาจบุคคลสาธารณะหรือพฤติกรรมหรือกระบวนการต่างๆที่เป็นไปในสังคมนั้นเป็นหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับเอาประเด็นเนี้ยนะมาทำเป็นคลิปเพื่อแสดงให้เห็นว่า ถ้าคิดแบบ นะแบบปัญญาชนคิดแบบคนที่เขาอยู่ในโลกเจริญแล้ว นะหรือว่าจริงๆในชีวิตประจำวันนี่คือการคิดแบบย้อนแย้ง หรือว่าคิดแบบวิพากษ์วิจารณ์ วิจัยนะครับมีการวิจัยแยกแยะสังเคราะห์นะครับมันก็ควรจะต้องมีอะไรที่นะมีคำตอบที่ไม่ควรจะจมปลักอยู่กับคำตอบเดียวบางคนก็บอกไม่คุ้มว่าไปเลยทันทีนะครับ บางคนก็บอกคุ้มสินะแต่ว่าไม่ได้มาดูว่าคุ้มเท่าไหร่ข้อมูลครบหรือยังนะไม่มี ไอการแสดงความเห็นการตัดสินใจการเลือกจุดยืน นะในลักษณะที่มันตื้นเขินเกินไปเนี่ยมันมีปัญหานะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ ตั้งคำถามแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็แยกแยะประเมินเพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจ นะหรือการตอบคำถามนะครับคือคำตอบเนี่ยที่มันดีขึ้นนะครับละเอียดรอบคอบขึ้นจะสมบูรณ์หรือไม่นะครับนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะความสมบูรณ์นั้นขึ้นอยู่กับคนมองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจอยู่กับมันแค่ไหนนะครับ อ่ะ ไปเริ่มต้นเลยดีกว่าว่า นะครับประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับมันมี อะไรที่จะต้องดูบ้างนะครับ คำถามสำคัญนะครับคำถามสำคัญที่เราจะต้องถามเนี่ย นะครับมันหนีไม่พ้นว่า นะผลสุดท้ายและผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยนะได้ทั้งในส่วนที่ได้และความเสียหายที่เกิดขึ้นและการลงทุนที่รวมแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่เนี่ยคือคำตอบคือคำถามสุดท้ายนะครับ แต่ว่าคำถามที่เราจะต้องถามก่อนหน้านั้นมีอะไรบ้างล่ะ นะครับ ก่อนจะถามว่าคุ้มหรือไม่เนี่ยนะครับการคุ้มหรือไม่คุ้มนั้น อยู่ที่เป้าหมาย นะครับสำคัญมากนะครับเราต้องถามก่อนว่าการไปชุมนุมที่ถนนอักษะนั้นนะครับไปเพื่อเป้าหมายอะไร ไปเพื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง นะไปเพื่อเรียกร้องให้มีการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญปี 50 เพื่อจะได้มีการเลือกตั้งเสร็จแล้วเลือกตั้งมาแล้วก็ไปอยู่ใต้กรอบรัฐธรรมนูญ 50 หรือไม่ นะครับถ้าพอใจอยู่แค่นี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นลักษณะว่าเอ้าครั้งนี้ก็เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยตระกูลชินวัตรอยู่รอดนะไม่โดน เขาตัดสินแบบเหี้ยมโหดนักการเมืองฝั่งประชาธิปไตยนะครับไม่ถูก ริดรอนสิทธิ์นายกคนกลางขึ้นมาไม่ได้นี่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง นะครับหรือว่าต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบสมบูรณ์ นะครับคือให้เป็นประชาธิปไตยไม่มีรัฐธรรมนูญปี 40 เตะทหารออกไปอยู่ในค่ายในกรมในกองซะนะครับให้ พรรคการเมืองที่ทำผิดกฎหมายนั้นหรือผู้ที่ละเมิดกฎหมายนั้นได้รับ ผลตามกฎหมายอย่างชัดเจนมีการสถาปนาอำนาจของประชาชนริดรอนหรือตัดสิทธิ์หรือจัดการกำจัดอำนาจของกษัตริย์ซึ่งรกรุงรังและใช้โดยกลุ่มคนซึ่งไม่มีความรับผิดชอบไม่มีจิตสำนึกและมีสันดานของการไม่เคารพหลักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนนะครับ อย่างนี้เนี่ย ก็คือเปลี่ยนระบอบใช้ภาษาอาจารย์ชูพงศ์นะครับหรือเปลี่ยนประเทศทั้งโครงสร้างเปลี่ยนแปลง นะครับอย่างเต็มที่อย่างสมบูรณ์ เพื่อนำไปสู่นะ การก้าวพ้นปัญหาวงจรปัญหาพี่น้องจะเห็นว่าคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยนะครับเราหนีไม่พ้นที่จะต้องมาตอบคำถามเหล่านี้ก่อนนะครับ เป้าหมายคืออะไร แล้วที่สำคัญอีกข้อคือเป้าหมายของใครล่ะครับ เป้าหมายของใคร นะ คุ้มสำหรับคนคนหนึ่งอาจจะไม่คุ้มกับอีกคนคนหนึ่งและในกลุ่มขบวนที่เข้าไปอยู่ที่ถนนอักษานั้น มีใครบ้างเป้าหมายตรงกันหรือไม่ นะครับ <coughs> ที่สองก็คือเงินทองและทรัพย์สินเวลาอะไรทุกอย่างที่รวมกันหมดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เงินลงทุนของโดยตรงของคนที่เขาเป็นสปอนเซอร์นะครับแต่เป็นการบริจาคของคนหลายฝ่ายหลายกลุ่มนับเวลาที่ไปชุมนุมแล้วนะครับการที่ถ้าไปทำมาหากินจะได้เงินแต่ถ้าไปที่นี่ต้องไปใช้จ่ายเนี่ย นะครับเป็น ไปกลับเลยเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนสูงนะครับคือไม่ได้แล้วยังต้องจ่ายอีกเนี่ยนะ แต่นั่นคือสิ่งที่ลงทุนไปนะครับลงทุนเรื่องจิตใจนะครับบางคนก็ไม่ได้เป็นตัวเงินเป็นจิตใจไปด้วยศรัทธาระบอบประชาธิปไตยเชื่อมั่นในแนวทางของนปช.นะครับแล้วก็หวังผลและยอมไม่ได้ที่จะให้ ประเทศไทยเนี่ยมันไปอยู่ในมือของไอ้พวกกะเลกะลาทั้งหลายครับซึ่งวันนี้เนี่ยออกมาเปลี่ยนหน้าออกมาจนครบในสุดก็จะไปลงเอยที่วุฒิสภาแต่วุฒิสภาก็ยังไม่กล้าหน้าด้านในพอไม่อยากจะรับผิดชอบทุกคนก็รู้อยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่ทำนั้นมันผิด นะครับเอาละ นะ ผลเนี่ยนะเป้าหมายเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการให้คนได้เห็นความชั่วร้ายนะได้เกิดแรงฮึกเหิมนะครับ ให้เกิดพลังใจในการต่อสู้แต่ว่าไม่ได้มองไกลว่าจะต้องถึงขนาดเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่ว่าเป็นกระบวนการที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อให้คนเสื้อแดงฮึกเหิมแล้วก็พัฒนายกระดับความคิดในการที่จะต่อสู้นะพลังใจในการจะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะ ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับเอาละเป้าหมายคืออะไรเป็นเป้าหมายของใครเงินทองทรัพย์สินของใครเป็นการลงทุนของใครนะ นะครับ ใครเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเดียวซะด้วยนะครับเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นนะครับมันไม่ใช่คำถามที่นะตอบได้ง่ายๆเสร็จแล้วก็นะบอกกันเลยอย่าไปพูดอย่าไปตอบมาถามเวลานี้ได้ยังไงนะ มันไม่สมควรควรจะรู้สิเวลานี้ความซับซ้อนมันอยู่ตรงไหนเราต้องจัดการอะไรบ้างเราต้องได้อะไรบ้างมันเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้อง ทำอะไรเงี้ยนะก็สรุปอย่างนี้แล้วก็จะตัดบทไม่ให้คนอื่นถามเนี่ยอันนี้ถือว่านะเป็นเรื่องน่าผิดหวังนะครับถ้าเกิดขึ้นกับคนเสื้อแดง นะครับเพราะการถกเถียงนั้นถ้าถกเถียงอย่างมีสติปัญญาคิดแบบนะ กลั่นกรองรอบด้านมีการวิเคราะห์แยกแยะนะครับมันจะเกิดความงอกเงยทางปัญญานะครับ <coughs> ใครล่ะเกี่ยวข้องกับการชุมนุมบ้างนะครับถามไปบ้างแล้วนะมีใครบ้างล่ะที่มาเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเนี่ย มีประชาชนแดงก้าวหน้าไหมเข้าไปช่วย นะมีคนที่เป็นคนที่จัดตั้งโดยพรรคเพื่อไทยมีคนที่ถูกจ้างไปในบางส่วนหรือมีแกนนำที่ช่วยรับผิดชอบรับเงินรับทองมาเพื่อจะไปช่วยกันนะสานระบบลงไปเพราะจะให้คนบางกลุ่มเนี่ยที่มีเขามีใจอยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนแสดงออกทางการเมืองแต่ไม่มีเงินมีทองเนี่ยการใช้เงินไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเป็นเรื่องปกติมากนะครับ เมื่อก่อนอาจจะใช้เงินจ่ายกันเป็นหัวเป็นพันหลักพันวันนี้ก็อาจจะเหลือ 200-300 นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยนะครับ มันต้องมีคนลงทุนแล้วงานเนี้ยก็อย่างที่ทราบอะครับคนที่ไปเขารับเงินไปนี่แปลว่าเขาหิวเงินนะครับแต่เขาไปว่าใจเขาจะไปอยู่แล้วแต่ มันจำเป็นต้องกินต้องอยู่แล้วคุณจะให้เขาเนี่ยนอกจากเสียเงินจากการไม่ได้ประกอบอาชีพแล้วเนี่ย จะต้องไปเสียตรงนั้นอีกเหรอแล้วเป้าหมายที่เขามองอาจจะมองว่างานนี้เพื่อประโยชน์ของกลุ่มคนที่ออกเงินน่ะเป็นหลักก่อนโดยเฉพาะเบื้องหน้าก่อน จะหวังประชาธิปไตยสมบูรณ์ยังไม่ได้แต่ออกมาแล้วมันก็ทำให้กระแสประชาธิปไตยนั้นนะเข้มแข็งขึ้น เนี่ยมันมีความลึกลับซับซ้อนนะครับจะไปหาว่าคนรับเงินเนี่ยแล้วเป็นคนที่โอ้โหพวกนี้ถูกจ้างมาเป็นควายแดงเนี่ยมันก็ผิดอีกนะครับ นั้นมันต้องดูหลายเรื่องเหมือนกันนะใครเกี่ยวข้องกับการชุมนุมบ้างนะครับ <coughs> แล้วเนื้อหาสาระของการชุมนุมเป็นอย่างไรอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเป้าหมายอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นและผลของการต่อสู้ทางประชาธิปไตยนั้นมันอยู่ที่เนื้อหาสาระพี่น้อง เนื้อหาสาระ พูดกันเรื่องอะไร แล้วเนื้อหาสาระยังหมายถึงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีด้วยยุทธศาสตร์คือเป้าหมายสูงสุดที่บอกว่าอยากได้อะไรเนี่ย นะครับ แล้วหายไปไหนแล้วนะครับ เนื้อหาสาระนี่จะหมายถึงนะการพุ่งเป้าพุ่งประเด็นนะเป็นยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยก็ต้องหมายถึงกลวิธีในการขับเคลื่อนว่าจะชุมนุมอยู่ที่ไหนอย่างไรเพื่ออะไรนะจังหวะไหน timing ด้วยนะจริงๆมันก็มาเกี่ยวมีคนเขาพูดกับผมมาเนี่ยนะครับจังหวะ timing ของการนำเสนอเนี่ยมันไม่ดีการตั้งคำถามตรงนี้ทำไมต้องมาถามตอนนี้นะอ้าวไม่ถามตอนนี้จะไปถามตอนไหนครับเพราะว่าประโยชน์ของคำถามเหล่านี้มันจะได้กลับไปสู่คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับแล้วเพื่อจะได้ตัดสินใจแม้กระทั่งแกนนำเองนะครับก็จะต้อง นะตั้งคำถามเหล่านี้ด้วยเหมือนกันคนลงทุนก็คงต้องตั้งคำถามนี้เหมือนกัน นะถ้าทะเลอทะล่านะลงทุนโดยที่ไม่คิดให้ดีเนี่ยก็จะเหมือนกับพวกที่สนับสนุนกปปส.จ่ายเงินกันวันละเป็น500 ล้านนะ สุเทพเอาเงินไปซื้อที่ดินให้ลูกชายปิดสำนักงานนะ ที่ดิน ในระดับอำเภอนะครับเสร็จแล้วก็น้องลูกชายเนี่ยสามารถจะเข้าไปนะโอนที่ดินกันภายในวัน ไม่กี่วันหลังจากที่รับเงินที่เริ่มมีการชุมนุมนะ มันจำเป็นต้องมองตรงนั้นนี้ในส่วนของเนื้อหาสาระเนี่ย นะครับเราจะต้องดูว่าถ้าเป้าหมายมันคืออะไรเนี่ยเนื้อหาสาระของการชุมนุมนั้นมันจะต้อง พุ่งเข้าไปใกล้เป้าหมายให้มากที่สุดแล้วชัดเจนที่สุดว่ากำลังไปตรงนั้น นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นอกจากนั้นนะครับโอกาสในการได้ตามเป้าเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยก็ต้องมองโอกาสด้วยเหมือนกัน นะครับ ขี่ช้างจับตั๊กแตนอย่างเงี้ยนะ โอกาสจะจับตั๊กแตนก็ไม่ใช่ง่ายนะถ้าขี่ช้างไปเนี่ยเพราะตั๊กแตนมันวิ่งไวนะถ้าช้างเคลื่อนไปที่ไหนก็ตั๊กแตนมันอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้อะ ขี่ช้างไปก็นะ มันก็ต้องตัวใหญ่ไปพาดไปโดนกิ่งไม้ตั๊กแตนก็กระโดดหนีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่โอกาสจะได้ตามเป้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับต้องดูด้วยเหมือนกัน นะครับสิ่งที่เราทำกับผลที่เราอยากจะได้เนี่ยมันคนเราดูเรื่อง โอกาสจะได้ตามเป้าเนี่ยก็ต้องดูว่าการชุมนุมกับการจะให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ล้มล้างอำนาจทหารกำจัดอำนาจกษัตริย์ นะ หรือว่าเอาคนผิดเข้าคุกสถาปนานิติรัฐนิติธรรมสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างเงี้ย สมมติอย่างเงี้ยนะเอายังไม่เต็มทั้งหมดแต่เอาอันนี้อะไรที่มันตรงเป้า ตรงประเด็นเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญที่จะสอดคล้องกับการ สมมุติว่าเป้าหมายคือการเปลี่ยนระบอบเนี่ยถามว่าโอกาสจะได้เนี่ย มีมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะการชุมนุมที่อักษะอย่างเดียวนะครับทีนี้เราก็ต้องไปดูสาระว่าเขาชุมนุมที่อักษะนั้น เขานะต้องการให้ทั่วประเทศนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างไรด้วยเหมือนกันนะที่ผ่านมาเนี่ยฝากเตือนไปยังพี่น้องนปชนะ2 ครั้ง2 ปีที่โดนล้อมกรอบแล้วก็ ถูกสลายการชุมนุมทั้งปี52และปี53เป็นเพราะว่าท่านไปอยู่ยืดเยื้อยาวนาน นะครับท่านพออยู่นานปุ๊บความชอบธรรมในการจะอยู่มันลดลง นะครับเพราะว่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยอะไรด้วยแล้วก็เป้าหมายในการที่จะดูว่าจะจบเนี่ยนะครับมันก็ อาจจะนะ ไม่ ได้ชัดเจนนะครับก็ทำให้หลายฝ่ายเกิดความสงสัย นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องจำก็คือว่าทั้งสองครั้งที่โดน เขาสลายนั้น มวลชนลด ครับแล้วถ้าเรานี่มันไม่มีเส้นใหญ่เหมือนสุเทพนะครับมวลชนลดสุเทพนั้นไม่มีปัญหาเข้าคุกโดนจับได้ก็ ทั้งถือโอกาสประกันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเส้นใหญ่แต่ของเราเนี่ยถ้ามวลชนลดเมื่อไหร่แล้วโดนเลยโดนล้อมกรอบ โดนปราบทันที2 ปีนั้นก็เห็นไปตามนั้นและมวลชนข้างนอกเขาช่วยไม่ได้แล้วครั้งนี้ท่านจะยังยืนยันเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียวหรือว่าจริงๆแล้วมีแผนในการที่จะรุกประเทศนะครับเหมือนที่ผมได้นำเสนอว่าจะต้องให้พี่น้องตามต่างจังหวัดนั้นปักหลักปักฐานนะครับตั้งฐานรอคอยไว้จังหวะสำคัญมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องรอจังหวะจัดการกับพวกกบฏพวกที่ ได้อำนาจมาโดยไม่ชอบด้วยหลักประชาธิปไตย นะครับแต่นี่เราเอามวลชนไปนะไปขู่ไปด่าไปกักไปกั้นอะไรเขาไว้เนี่ย นะครับเพื่อที่จะต่อรองให้ทุกอย่างเข้ามาอยู่ในกรอบแล้วกรอบที่ว่านั้นถามว่าเป็นเป้าหมายที่สูงสุดหรือไม่ หรือเป็นกรอบที่ขอให้มีการเลือกตั้งจบแล้วก็นะครับ ก็จะเดินอยู่ในกรอบเดิมซึ่งมีองค์กรอิสระอยู่เหมือนเดิมเนี่ย นะฮะแล้วก็การที่ฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรหลายอย่างเนี่ยก็ทำไม่ได้ก็ความผิดมันก็ นะครับไม่เต็มที่สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะจัดการเขาได้คือมันอยู่กับเรื่องของรายละเอียดนะครับของ องค์ประกอบในสมการของปัญหาทั้งหมด ของพลวัตทางการเมืองตรงนี้ นะครับ <coughs> นอกจากโอกาสแล้วก็ จะยืดเยื้อไปเท่าไหร่ล่ะถ้าจะมองเรื่องความคุ้มเนี่ยก็ต้องดูว่าเป้าหมายคืออะไรแล้วใช้เงินใช้ทองแต่ละครั้งไปเท่าไหร่เนี่ยถึงที่สุดแล้วมันจะยืดเยื้อไปเท่าไหร่นั่นเป้าหมายถึงนะครับความเสี่ยงในการที่จะเสียความชอบธรรม นะครับ มันดื้อด้านยาแล้วความเสียหายทางเงินทางทองที่จะเพิ่มขึ้นโอกาสที่มวลชนจะลดลงนะครับขาดความศรัทธาเชื่อมั่นพอไปแล้วไม่ได้แรงใจเหมือนกับสุเทพที่ประกาศจะจบตั้งหลายครั้งแล้วทำไม่ได้ นะครับอันนี้ จะยืดเยื้อไปอีกเท่าไหร่ล่ะ นะครับพอคุ้มไม่คุ้มนี่มันต้องไปดูที่จุดจบจุดจบมันอยู่ในอนาคตเพราะนั้นก็ต้องคาดเดาด้วยเหมือนกันจะยืดเยื้อออกไปเท่าไหร่แล้วการยืดเยื้อนั้นจะทำให้เกิดผลลัพธ์นะเพิ่มขึ้นดีขึ้น นะหรือลดลงนะครับ แล้วตัวแปรอื่นก็ต้องเอาเข้ามาดูด้วยนะครับ นะมันมีตัวแปรแทรกซ้อนอย่างไรฝั่งตรงข้ามเขาเคลื่อนไหวอย่างไรมีพัฒนาการทางพลวัตต่างๆของการต่อสู้อย่างไรบ้างเนี่ย การที่นะพวกเรา หัดคิดหัดตั้งคำถามเนี่ยพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด บางครั้งเนี่ย ผลลัพธ์หรือคำตอบที่ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ว่าตั้งคำถามละเอียดรอบคอบแค่ไหนด้วย ผมถึงมาชวนคิดชวนคุยนะครับรายการที่มหาวิทยาลัยประชาชนที่ผมทำเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้เพราะนะมีหลักการเหตุผลอย่างนี้ก็หวังว่าพี่น้องที่นะอยู่ นะรับฟังคลิปนี้นะครับจะเข้าใจในเจตนารมณ์ที่จริงเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเรื่องการรักเจ้าไม่รักเจ้าเนี่ยต้องรู้จักตั้งคำถามตรงนี้ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะครับถ้าเห็นว่ามันโอเคใช้ได้จะเป็นสาระประโยชน์กับใครเนี่ยก็ส่งต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็เราคงจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ